สวัสดีครับ ตอนนี้ที่หลีเป๊ะเวลาหกโมงเย็นนะก็พระอาทิตย์กำลังจะเริ่มตก เดี๋ยวเราจะพา เดินเลาะหาดหลีเป๊ะแบบยาวสุดเลยไประหว่างจากเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเลย ดูซิว่าหลีเป๊ะตอนนี้บรรยากาศจะสวยงามแค่ไหนตอนยามเย็นๆแบบนี้ไปกันเลย นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวน่าจะมายามยามเย็นเยอะ นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตก บรรยากาศสบายๆริมหาดหลีเป๊ะ นี่ นี่พี่ๆเขากำลังเตรียมของน่าจะคืนนี้น่าจะมี ปาร์ตี้ บรรยากาศดีมาก ยามเย็นๆเดินรับลมสบายๆบอกเลยว่า ฟินสุดๆ เฮ้ยตรงนี้มีชิงช้าด้วย นี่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  ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะบรรยากาศดีนั่งสบายๆรับลมยามเย็นน่ะ โอ้เขาทำเรือแคนูเองดูดิ อ่าภูมิปัญญาไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ดู นี่เรือแคนูทำเอง ตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอเหมือนกับ ที่จอดเรือของชาวประมงหรือ เอ่อน่าจะเป็นคนท้องถิ่นคนชาวบ้านเนาะก็จะเห็น
ชาวบ้าน
เรือประมงเต็มเลยนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นภาพเป็นภาพที่สวยอีกภาพหนึ่งนะดูดิ เรือเยอะมากเลย บรรยากาศแล้วก็ เด็กๆออกมาเล่นตอนเย็นๆ เออ สวยสวยสวยโอ้เรือเยอะมากเรือชาวประมง นี่หกโมงสี่สิบแล้วนะ ยังไม่มืดเลยอ่ะ ไปทางไหนเอ่ย
มันจะมี
อ๋อ ตรงนี้คือโรงเรียนโรงเรียนเลยใช่ไหมโอ้โรงเรียนหนูดีจังเลยอ่ะติด ติดไอ้นี่ด้วยอ่ะโรงเรียนน้องๆเขาติดทะเลว่ะโรงเรียนเกาะหลีเป๊ะอ่ะ นี่เปิดเทอมปิดเทอม
เปิดค่ะ
เหรอแสดงว่าได้เรียนทุกวัน
เสาร์อาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็เรียนแล้วสิ
ใช่ค่ะ
เรียนที่นี่สนุกไหม โอ้แล้วแล้วแล้วเวลาขึ้นเกาะไปยังไงเออขึ้นฝั่งไปยังไงอ่ะ
ก็สปีดโบ๊ทแล้วก็เรือหาง
เหรอแล้วแล้วเราเราขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่งอันนี้ไหม นานหลายหลายวันไหมถึงจะได้ขึ้นหรือหรือหรือเดือนละครั้ง
ถ้าจำเป็นครับ
ไม่จำเป็นเลย
ถ้าจำเป็น
อ๋อถ้าจำเป็น <laughs> เอออยู่นี่บรรยากาศดีเนาะ พี่ชอบหลีเป๊ะอ่ะเกาะมันสวย
สร้างบ้านตรงนี้เลยครับ
เหรอมันจะมีที่ให้ซื้อไหมล่ะ
สร้างเลยครับสร้างตรงไหนก็ได้ครับที่ตรงไหนว่างสร้างตรงนั้นตรงนี้ก็ได้ครับ
ที่แพงนะที่แพงมาก <laughs> เออน้องเด็กน่ารักมากเด็กที่เกาะแบบน่ารักมากๆบอกเลยว่าถ้าใครมาไม่ใช่ว่าหลีเป๊ะมีแต่ไอ้นี่นะเราก็มาดูวัฒนธรรมมาดูเด็กๆนะชุมชนน่ารักมาก
บ้านเท่านี้
โอ้
ขี่หมากล้าเล่นกัน
<laughs> เล่นฟุตบอลยามเย็น
เดี๋ยวเข้าไปในสนาม
ตอนนี้เด็กๆกำลังเล่นฟุตบอลยามเย็น เออฮะ นี่คือนี่คือวิถีจริงๆนะวิถีชาวเกาะดูดิ เขามีความสุขมาก พอได้เล่นทะเลติดเอ้ยได้เล่นฟุตบอลนะติดทะเลอ่ะ คุณคิดดูว่าความสุขของเด็กๆจะขนาดไหนไม่จำเป็นต้องเดินห้างและไม่จำเป็นต้องมีซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะนี่ฝั่งนี้ก็ กำลัง ตีวอลเลย์บอลโอ้ นี่คือความสุขของทุกๆคน ตอนนี้ ประมาณทุ่มหนึ่ง ก็บรรยากาศ วิถีชาวบ้านแล้วก็เป็นเดี๋ยวเราจะเดินไปดูถนนคนเดินนะครับ ร้านอาหารก็เริ่มเปิดแล้ว นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวอาหารอร่อย อ่า นี่ก็ร้านอาหาร แต่ก็สงสารนะช่วงนี้ไม่มีคนเลยอ่ะ อืม ก็ถือว่าร้านค้าเปิดเยอะช่วงนี้ นี่ นี่ก็เป็นร้านลูกชิ้น นะบรรยากาศยามเย็นๆคนก็จะออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าจับจ่ายหาของ ของกิน นะเนี่ย ร้านค้าเปิดเยอะแต่ แต่ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย นี่ถึงแล้ว นี่ก็คือถนนคนเดิน นี่คือบรรยากาศถนนคนเดินนะแต่ก่อนบอกเลยนะก่อนโควิดเนี่ยถนนเส้นนี้เนี่ยแบบ คึกคักที่สุดของหลีเป๊ะแล้วนะครับแต่ตอนนี้ดูดิ ร้านรวงร้านอาหาร ปิดหมดเลยบอกเลยว่าโห โควิดครั้งนี้หนักมาก นะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ถนนเส้นนี้บอกเลยว่าคึกคักมาก นะครับ แต่เดินมาเรื่อยๆเราก็จะเจอ ร้าน เคฟเออ ร้าน โรตีนะ น้องก็เปิด โรตีเดี๋ยวเราจะมาลองชิมโรตีว่าอร่อยแค่ไหน น่าจะเป็นร้านเดียวที่เปิดอยู่นะตอนนี้นะครับ เขาบอกว่าร้านนี้ขายดีมาก เราก็เลยสั่งเป็นโรตีกรอบกับโรตี ใส่กล้วย นะ นี่น้องเขากำลังทำให้เดี๋ยวเรารอชิมนะครับ นี่หน้าตาโรตีที่เราสั่งมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมดูว่าโรตีที่เราสั่งมาเป็นไงบ้างแล้วเราสั่งมาสองแบบแบบนี้แบบกรอบแล้วก็ แบบนี้ใส่กล้วย แล้วก็มีชาชักด้วย แล้วก็นี่ชาร้อนเดี๋ยวเราก็ชิม
เอารีวิวชิม
อืม กรอบ กรอบมาก หอม หวาน อร่อย ง่ายๆอร่อย
อืมกรอบจริง
Enjoy มากบอกเลยว่าอร่อยมาก
อร่อยไปซาบิ
อืม
ชา
อร่อย กินต่อ
กินต่ออร่อย
นี่ก็เป็นบรรยากาศบรรยากาศยามค่ำคืน นี่ก็เราอยู่ที่หาดแล้วนะครับ ตรงหน้าทางเข้า Walk Street ดูดิ ไม่มีคนเลยเงียบมาก เสียงคลื่นแล้วก็ดูดิ เงียบสุดๆเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเดินเล่นไปเรื่อยๆ ไปถึงที่พักเรา แต่ก่อนนะ ถ้าเป็นไม่มีโควิดตรงนี้โอ้โหบอกเลยว่าสีสัน ยามค่ำคืนเนี่ยที่หลีเป๊ะนี่ไม่แพ้ใคร แต่ตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นครับ นี่เราเดินมาถึงที่พักแล้วนะครับก็มีแสงไฟหน่อยแต่ก็ไม่มี นักท่องเที่ยวเลย อ่าขอตัวนอนก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคน